สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้มานั่งเล่นกับน้องน้ำเย็นนะครับ ให้กินสตอเบาไว้แล้วนะครับกองเลย ให้กินหญ้านะ <laughs> วันฝนตกนะครับโอ้อากาศมืดครึ้มนะครับ เลยมานั่งเล่นกับน้องน้ำเย็นหน่อยนะครับ ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวให้กินหญ้านะครับ น้องน้ำเย็นก็ชอบหญ้านะ เดี๋ยวจะซูมให้ใกล้ๆหน่อยนะครับ เข้าใกล้ ชอบหญ้านะครับ วันนี้วันหยุดเลยมานั่งเล่นนะครับ ดูนะทานยังอร่อยนะครับโอ้โหเท้าหนึ่งชี้ฟ้านะครับ เล่นโยคะไปในตัวนะครับ ไม่ได้ซ้อมนะครับเดี๋ยวจะทำคลิป สอนน้องน้ำเย็นอีก ครั้งนะครับฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ เลยมานั่งเล่นหน่อยครับบรรยากาศก็มืดครึ้มไม่ค่อย น่าจะหัดเท่าไหร่นะครับ โอ้ยโอ้ยเขย่าเลยนะ มาเร็วมานี่มา มา เร็วเร็ว เอาเข้าไปใกล้ก็กลัวอีก มาเร็ว เร็ว เร็วมา วันนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆนะครับ ฝนก็ยังตกนะครับ พยากรณ์ว่าจะมาถึง วันจันทร์นะวันนี้วัน ศุกร์นะ ไม่มีคลิปอะไรก็ นั่งเล่นกับน้องน้ำเย็นก่อนนะ มาเอานี่มาเดี๋ยว มา เดี๋ยวต้องทำความสะอาดสัก ครั้งนะครับโอ้หินก็ขนมาเยอะแยะเลยมาเร็วเอาไหมนี่ มา เร็ว มืดตึ๊บมืดตึ๊บ แสงไม่ค่อยมีนะครับ เร็วเอา มา เร็ว มาเร็ว ชอบ ปีนหลังคานะครับ เร็วมา เร็ว เอา เอาบ่ มาเลย น้องยะก็นั่งเหงานะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องยะเลยนะครับ เอาบ่ โอ้ น้องยะ เร็ว เขามาหลบฝนอยู่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับ โอ้โห จะขโมยเก้าอี้อีกนะ เอานี่ เร็ว เอา ให้เขียวไปจากเล่นนะครับ โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องรักกันมากมายนะครับ เข้ามาใกล้ก็อย่าดึงอีกนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รับชมนะครับ ฝากน้องยะในดวงใจด้วยนะครับ เดี๋ยว สวัสดีก่อน อย่ากัดเด้อ ไหนมามองชัดๆ หน่อยอีกทีดิ มองไม่ค่อยชัดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ถ่ายเท้า ติดเท้าหน่อยนะครับ ไม่งั้นไม่มีอะไรล่อให้น้องนะครับ สวัสดีหน่อยเร็ว ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รับชมนะครับ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำคลิปสอนขึ้นมะพร้าวอะไรนะครับ ดีครับก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย ปูนปูน แล้วก็เจอกันนะครับ มองหน้าเร็ว เอาเร็ว โอกาสหน้าเจอกันนะครับ รักๆ ทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย เร็ว ยะ โอ้ย ไม่ใช่ยะ นำ้เย็น เร็ว จำบ่ได้นะ เร็ว อุ้ย โอ้ย โอ้ย บ๊ายบายนะครับ เจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย ปูนปูน น้องเน่ง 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 บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านนะครับ เร็ว มองหน้าแป๊บ บ๊ายบาย เงี้ยว บ๊ายบาย